สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เช่นเดิมค่ะพลังงานแรนดอมเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ไม่มีหัวข้อนะคะ เรามาให้ไพ่เล่าเรื่องกันว่าบทบทนี้เรื่องราวเรื่องนี้จะตรงกับชาวราศีอะไรธาตุอะไรกันบ้างที่เข้ามา ฟังเพื่อเป็นแนวทาง ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เลือกรับไปแต่พลังงานที่ ฟังแล้วคุณมีความสุข ฟังแล้วเกิดประโยชน์ สามารถนำไปปรับนำไปแก้ไข เกี่ยวกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ได้ อันนี้จะยิ่งดีนะคะ พลังงานใดก็แล้วแต่ที่ออกมาตามหน้าไพ่กระทบความรู้สึกของคุณ เกิดเป็นสภาวะเครียด คิดมาก กังวลใจ ไม่สบายใจ ทิ้งไปได้เลยนะคะ คุณคือผู้กำหนด คุณคือผู้เลือก เลือกว่าจะรับแต่พลังงานที่คุณต้องการเท่านั้น สิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณไม่เลือก ไม่รับ ไม่ต้องการ ไม่สามารถนะคะ ไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในชีวิต หรือความรู้สึกของคุณได้ ไพ่เป็นแค่แนวทาง ไพ่เป็นแค่ไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะ เช่นเดิมค่ะ คุณสี่ เขาสี่ บทสรุปสี่ ตรงไหนที่มีปัญหา เดี๋ยวขวัญเจาะ เดี๋ยวขวัญขยายเพิ่มเติมให้นะคะ Queen of Pentacles นะคะ ชาวธาตุดินเนาะ พฤษภกันย์มังกร ราชินีถือเหรียญนะคะ Two of Wands เนาะ ก็คือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Lover ชาวราศีมิถุน หรือคนที่เกิดวันที่สี่ หรือคนที่เกิดวันพุธนะคะ สองถ้วยธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตเนาะ เป็นคนที่รักความมั่นคง เป็นคนที่ต้องการพัฒนาตัวเอง ความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกัน ถ้าเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ คุณค่อนข้างที่จะมองไปในรูปแบบอนาคต หรือมองไปว่าคุณและเขาอ่ะเป็นคู่ที่มัน make sense กันไหม อยู่ด้วยกันแล้วเขาจะแบบ ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นไหม ทำให้ชีวิตคุณสุขสบาย หรือเป็นพื้นที่ที่คุณอยู่แล้วแบบไม่ลำบากอ่ะ คือถ้าลำบากนี่คุณไม่ต้องการเลยเนาะ คุณค่อนข้างที่ต้องการคนที่ support สนับสนุน คือเกื้อกูลซึ่งกันและกันได้เนาะ Queen of Pentacles ขึ้นมาคือถ้าจะมาแบบเข้ามาเป็นความรักความสัมพันธ์ใน พื้นที่ของคุณถ้าจะมาแบบดึงคุณอันนี้คือคุณไม่เอาเนาะต้องเป็นคู่ที่คู่ควรต้องเป็นคู่ที่ support ซึ่งกันและกันผลักดันซึ่งกันและกันสนับสนุนซึ่งกันและกันได้เนาะคือมาสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตด้วยกันแต่ถ้าจะมาดึงอย่างเงี้ยคือคุณไม่เอาความสัมพันธ์นั้นแน่นอนคุณค่อนข้างที่จะมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตพอสมควรอาจจะมีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองได้นะคะอืมอาจจะมีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองได้หรือมีหน้าที่ที่มั่นคงพอสมควรเนาะก็คือภพเรือนตนุของคุณเป็นราชินีถือเหรียญคือในด้านของการเงินก็ไม่ได้ขัดสนเนาะคือค่อนข้างที่จะใช้จ่ายแบบสะดวกสบายพอสมควรนะก็คือ ไม่ได้ขัดสนในเรื่องของการเงิน ไม่ได้ขัดสนในเรื่องของการเงินเนาะสองไม้ ความรักความสัมพันธ์เป็นรักทางไกลไหมความรักความสัมพันธ์เป็นคนที่ คุยกันในโลกออนไลน์ไหมหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ อยู่ทางไกลกันอยู่กันคนละพื้นที่อยู่กันคนละประเทศได้นะคะไพ่ของสองไม้แต่ความรักความสัมพันธ์นี้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณอยากมีอยากเติบโตอยากที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้มันเป็นในรูปแบบที่เข้าอกเข้าใจกันหรือนำพากันและกันเติบโตค่ะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ คอย support ซึ่งกันและกันเนาะแม้ว่าจะอยู่ไกลกันแต่ว่า ไม่ได้มีอุปสรรคและปัญหาเนาะยังมีความแบบคิดถึงความเสน่หาเนาะ The Lover ขึ้นมาอาจจะมี ฝั่งคุณและฝั่งเขาได้เนาะเป็นคนที่มีเสน่ห์บางครั้งก็อาจจะมีแบบกลัวว่าเขาจะไปมองคนอื่นกลัวว่าเขาจะ เปลี่ยนใจเปลี่ยนโฟกัสจากเราบ้างในบางครั้งบางกรณีอาจจะมีความแบบกลัวนั่นแหละกลัวว่าเขาจะไปเจอคนที่เป็นเป้าหมายใหม่หรือคนที่ใช่หรือคนที่ชอบอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือบางท่านบางกรณีคุณเองก็อาจจะเป็น vice versa สลับกันได้อย่างที่ขวัญบอกเนาะคือคนในณที่นี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์หรือว่าฝั่งเราเองนี่แหละที่ค่อนข้างที่จะรักเขามากเสน่หาในตัวเขามากคือกลัวว่าเขาจะมีใครอะไรอย่างนี้เนาะอืมนี่แหละค่ะก็คือไพ่ของ The Lover ขึ้นมาทั้ง The Lover ทั้งสองถ้วยคือคนที่คุณค่อนข้างที่จะมี ความรู้สึกให้เขาพอสมควรเนาะทั้งความเสน่หาทั้งความรักอะ ความรักที่เป็นความรักที่ เจอคนที่ใช่เจอคนที่ถูกใจเจอคนที่คุณต้องการใช้ชีวิตร่วมมาค่ะ เจอคนที่ใช่เจอคนที่ถูกใจเนาะณหน้าไพ่นี้อยู่ในห้วงของการตกหลุมรักนะคะตกหลุมรักอย่างจังเรามาดูกันนะคะว่าคนที่อยู่ในความรู้สึกในคิดของคุณอยู่ในความรักความสัมพันธ์นี้จะมีชาวราศีอะไรธาตุอะไรกันบ้างที่เข้ามาคุณอยากจะรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเขานึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ Seven of Swords นะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เด่นๆเลยเนาะเป็นความรักความสัมพันธ์ทางไกลนะคะเนี่ยเป็นรักความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันผ่านช่องทางออนไลน์เนาะช่องทางต่างๆเนาะเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ ฉลาดนะคะ คนคนนี้ เออเฉลียวฉลาดพ่อปลาไหลแม่ปลาไหลนะคะ ก็คือเป็นคนที่สามารถจัดการกับปัญหาต่างๆ ด้วยเล่ห์กลของเขาด้วยคนที่ค่อนข้างรู้ทันโลกอ่ะค่อนข้างที่จะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบเขาได้ง่าย ๆนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีความ แยบยลในการแก้ไขปัญหาหรือจัดการตัวเองอ่ะเป็นคนฉลาดนะ อืม เป็นคนฉลาด เป็นรักทางไกลแล้วเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ ค่อนข้างที่จะรวดเร็วอ่ะ ถ้าบางท่านบางกรณีเพิ่งคบหาดูใจกัน แต่ความรู้สึกมันค่อนข้างที่จะเออล้นมากล้นหรือความสัมพันธ์มันไปก่อนสถานะก็ได้นะคะ นี่แหละ เด่นๆเลยคือความรักทางไกลความรักที่ความรู้สึกแบบมากล้นหรือความผูกพันมันเกิดขึ้นรวดเร็วกว่าสถานะ มีความลึกซึ้งกันมาก ก็คือความสัมพันธ์ที่อาจจะมี สิบแปด บวกก็ได้เนาะเรื่องของ สิบแปด บวกมาก่อนสถานะก็ได้ เป็นความรักความสัมพันธ์ทางไกลรักออนไลน์ได้ อยู่กันคนละประเทศอยู่กันคนละพื้นที่ได้นะคะธาตุฝั่งเขาธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะถ้ายังไม่ได้บอก The Hanged Man ขึ้นมาธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนเนาะดาวเนปจูนขึ้นมาคือความคลุมเครือเนาะ เขาคนนี้ถ้าในบางท่านบางกรณีคุณอยากได้ความรักความสัมพันธ์ก็คือยังมีความคลุมเครืออยู่นะคะ ฝั่งเขา สามถ้วยขึ้นมาธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนขึ้นมานะคะ ฝั่งเขายังอยากที่จะอืมอันนี้ ขวัญมอง ว่ามันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ ยังไม่มีสถานะเนาะเป็นแค่คนคุยคนคบกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นรักทางไกลด้วยแล้วก็มันเกิดขึ้นรวดเร็วมากเลยความสัมพันธ์ของคุณและเขา อาจจะมีการเดินทางมาหาอะไรอย่างนี้เนาะคือสร้าง passion จัดเต็มมากในตอนแรกๆ คือโทรหาแบบสม่ำเสมอ โทรหาแบบตลอดเวลา ไม่วางสายเลยก็มีเนาะก็คือความสม่ำเสมอความมากล้นความมี passion กับความรักความสัมพันธ์ทำให้คุณเกิดความแบบ เชื่อใจเขาคุณเกิดความแบบวาดฝันไปในเรื่องของอนาคตร่วมกันกับเขาอะค่ะ คือคนคนนี้แหละที่คุณต้องการที่จะสร้างครอบครัวด้วยคือคนคนนี้แหละที่คุณต้องการที่จะมีในรูปแบบของอนาคตร่วมด้วยคือมาสร้าง ความสุขให้คุณแบบมากล้นแล้วก็มีความแบบ นิ่งไปเนาะคือความนิ่งคือความแบบ The Hangman นะคะ The Hangman คือความนิ่งคือความแบบไม่ทำอะไรจากแต่ก่อนที่ พยายามเพื่อความรักความสัมพันธ์แต่ตอนนี้ ฝั่งเขาอาจจะดูนิ่งๆหรือบางท่านบางกรณีคุณต้องการสถานะคุณต้องการความชัดเจนว่าเราคุยกันระดับไหนเราเป็นอะไรกันหรือคุณต้องการที่จะคุยกันในเรื่องของอนาคตแต่ว่าเขาบ่ายเบี่ยงใช้ความนิ่งเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นนี้ไหมเขายังอยากที่จะคบหาคุณในรูปแบบของ คนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขในรูปแบบของแบบความสบายใจอะค่ะคือความสุขความสบายใจความ happy อยู่ด้วยกันแล้วแบบมีความสุขร่วมกันอยู่ด้วยกันแล้วแบบสร้างความสุขด้วยกัน เอ่อให้ความสุขแก่กันและกันเฉยๆนะคะในตอนนี้ฝั่งเขาเนาะยังอยากให้ความรักความสัมพันธ์เป็นไปในรูปแบบของเป็นกัลยาณมิตรหรือเป็นเพื่อนสนิทที่รู้ใจอะไรอย่างนี้เนาะนี่แหละค่ะ แต่เรากลับตกหลุมรักเขาไปแล้วในสิ่งที่เขา ทำเพื่อเราในก่อนหน้านั้นน่ะบางท่านบางกรณีอย่างที่ขวัญบอกอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเกินเลยยังไม่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์เนาะเขายังไม่ได้ให้สถานะเราเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่มาสร้าง passion จัดเต็มกับเราทำให้เราเกิดความรู้สึกความผูกพันคิดไปต่างๆนานา นี่แหละแต่ฝั่งเขากลับเป็นเช่นนี้ แล้วเรามาดูกันว่าความรู้สึก จริงๆของเขาอะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณน่ะภายใต้จิตใจเบื้องลึกของเขาที่มีต่อคุณน่ะถ้าสถานะไม่ให้ ไม่เป็นไรเรามาดูความรู้สึกของเขาก่อนแล้วกันเนาะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เป็นเช่นไรนะคะ ความรู้สึกนึกคิดและมุมมองที่เขามีต่อคุณเป็นเช่นไรณตอนนี้เวลานี้นะคะความรู้สึกของเขา ที่มีต่อคุณเนาะ เป็นเช่นไรมุมมองที่เขามองคุณเป็นเช่นไรนะคะเขาจริงจังกับคุณมากน้อยแค่ไหนเนาะขออภัยนะคะ เขาจริงจังกับคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะทำไมถึงมาสร้าง passion จัดเต็มแล้วก็ นิ่งเงียบอย่างนี้เนาะ เขาเองก็ค่อนข้างที่จะรักคุณนะคะไพ่ของสิบถ้วยรักคุณบางทีเขาอาจจะมีความแบบเห็นความคิดของเขาไหมอาจจะมีความคิดในรูปแบบของอนาคตร่วมกับคุณนะคะยังมีความคิดในรูปแบบของอนาคตร่วมกับคุณอยู่เนาะ คุณคือโอกาสที่เข้ามาแล้วทำให้เขาแบบมี passion ในชีวิตทำให้เขามีความสุขในชีวิตนะคะนี่แหละค่ะไพ่ของหนึ่งไม้หนึ่งไม้คือ passion คือความหลงไหลคือความเสน่หาคือความแบบกระตือรือร้นมีชีวิตชีวาในชีวิตอะค่ะ อ่านี่แหละฝั่งเขาแต่เขายังต้องการที่จะควบคุมความรักความสัมพันธ์นี้อยู่เนาะเขายังต้องการเป็นตัวของตัวเองอะ อืมราชินีถือไม้ออกมาเนาะไพ่ของธาตุไฟขึ้นมาแล้วราชินีถือไม้คือคนที่ต้องการไปเติบโตในหน้าที่การงานนะคะความรักความสัมพันธ์เป็นรองเนาะเขาอยากที่จะมั่นคงในหน้าที่การงานของเขามากกว่าหรือบางท่านบางกรณีฝั่งเขาต้องการควบคุมความรักความสัมพันธ์ไปในรูปแบบที่ตัวเองต้องการน่ะอยากจะเป็นความสุขอยากจะเป็นความสุขเห็นไหมคะดอกทานตะวันที่ไปพร้อมกับงานหน้าที่การงานที่เขาทำแต่ใดๆแล้วราชินีถือไม้คือคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงเนาะเป็นคนที่ต้องการประสบผลสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานความมั่นคงในชีวิตของตัวเองมากกว่าเนาะแต่ความสุขใดๆแล้วเขาก็สามารถที่จะ บริหารจัดการมันได้แต่ว่าเป็นขอบเขตของเขาเป็นข้อกำหนดของเขาคือสิ่งที่เขาต้องการนะคะเขาต้องการให้ความรักความสัมพันธ์อยู่ในรูปแบบไหนก็คือต้องเป็นเช่นนั้นน่ะ มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะคะเขาคนนี้ก็คือคนที่ต้องการที่จะประสบผลสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานการเงินตำแหน่งของเขาที่เขาต้องดูแลรับผิดชอบหรือเขาอยากจะมีอยากจะเป็นเนาะแต่ความรักความสัมพันธ์คือเขาต้องการเป็นคนที่ควบคุมความรักความสัมพันธ์นะคะคนคนนี้ เจ็ด ดาบออกมาอีกเนาะ คือเป็นความรักในความลับอะเป็นความรักที่ไม่มีสถานะเขายังต้องการแบบนี้อยู่คุณคือคนที่เขามีความรู้สึกที่ค่อนข้างเยอะก็ยังอยากที่จะให้เป็นคุณในรูปแบบของอนาคตร่วมกันนะคะแต่ใดๆแล้วเขาก็ยังอยากที่จะทำชีวิตของเขาที่เขาต้องการที่จะมีที่จะเป็นอย่างที่ขวัญบอกแล้วความรักความสัมพันธ์นี้เขาต้องการชี้ชัดว่าอยู่ในสถานะนี้ก่อนนะยังไม่อยากให้รีบหรือเร่งรัดเขา คบหาดูใจกันแบบไม่มีสถานะคบหาดูใจกันแบบอยู่ในความลับอย่างเงี้ย คือคุณจะโอเคไหมล่ะนี่แหละจะเป็นฝ่ายเขาถ้าคุณโอเค มันก็ไปต่อได้แต่ถ้า คุณไม่โอเคเนาะ The Moon The Moon ขึ้นมาเนาะฝั่งเขาเองก็ค่อนข้างที่จะกังวลอยู่นะคะความสัมพันธ์นี้ว่ากังวลต่างๆนานานั่นแหละก็คือความคิดความเครียดความกังวลเนาะฝั่งเขาอาจจะมีชาวราศีมีนเข้ามาเพิ่มคนที่เกิดวันพฤหัสหรือคนที่เกิดวันที่ห้านะคะคิดว่าถ้า คุณจะไม่อยู่ในความรักความสัมพันธ์ คุณจะเดินออกไปจากความรักความสัมพันธ์อย่างเงี้ย เขาก็ยอมรับนะคะ ยอมรับกับสิ่งที่คุณ ตัดสินใจอะค่ะ อ่า ถ้าคุณจะ ออกไปจากความรักความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้ให้สถานะคุณไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณน่ะเขาคิดเขาก็กังวลเขาเครียดเรื่องของคุณพอสมควรเนาะแต่ใดๆแล้วไม่มีใคร ห้ามห้ามใครได้ ความต้องการของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน ก็เหมือนกับคุณนะคะ คุณมีความต้องการที่จะมีความรักที่ ชัดเจนน่ะ คุณต้องการความรักที่ชัดเจนเท่าเทียมกันนะคะ สองถ้วย คุณต้องการสถานะนี้ ความเท่าเทียมนี้ ไม่ใช่แบบความรักในความลับเนาะ แต่ใดๆแล้ว คุณกับเขาอาจจะมีความต้องการรูปแบบความสุขไม่เหมือนกัน อยู่ที่คุณเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เขาเนาะ เขาก็มีความสุขความต้องการในรูปแบบของเขา มันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ใดๆแล้วเลือกสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะคะ คุณต้องการความรักที่เป็นในรูปแบบไหน ฟังเสียงหัวใจของคุณ แต่ที่ขวัญขวัญมองแล้ว คือคุณต้องการรูปแบบที่ชัดเจน มองอนาคตร่วมกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ถ้ากรณีที่ คุณไม่อยู่ต่อเนาะ ถ้าคุณไม่อยู่ต่อแล้วคุณต้องการความชัดเจนเท่านั้น คุณต้องการคนที่มีความรักที่เท่าเทียมกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกันเท่านั้น เขาจะทำเช่นไร ถ้าคุณจะไม่อยู่ในความรักความสัมพันธ์นี้แล้วเนาะ เขาจะทำเช่นไรนะคะ เขาจะทำเช่นไร ถ้าคุณไม่อยู่ในความรักความสัมพันธ์นี้แล้ว อุ้ย อัศวินถือดาบ ก็คือแบบเข้ามาแบบไม่ยอมนะคะเนี่ย อืม อัศวินถือดาบสามดาบ อันนี้เป็นไปได้นะคะ ให้ดูดีๆเนาะ ภพเรือนตนุของเขาอาจจะมีเรื่องราวปกปิดคุณไหม มีใครซ่อนอยู่ไหม ที่เขาไม่ให้สถานะคุณ อาจจะมีบุคคลที่สามที่มาก่อนเราไหม หรือมาทีหลังเราไหม อันนี้เช็คดูดีๆนะคะ สิ่งที่เขาเองก็ทรมานเนาะ ที่เขาไม่สามารถให้สถานะคุณได้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมี The Hangman แล้วก็สามถ้วยคือ Third Party อะค่ะ คือเป็นไปได้สูงมากคือ Third Party เนาะ คือมีความรักที่มันไม่ได้มีแค่สองคนเนาะ ก็คือดูดีๆนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้เนาะ มันไม่ได้มีความสุข มันสร้างแต่ความปวดร้าวให้ทุกๆฝ่ายนะคะ สามดาบคือค่อนข้างที่จะ ต้องเข้ามาเคลียร์ค่ะ คือต้องได้เคลียร์กัน คือจะไม่ยอมให้คุณออกไปจากความรักความสัมพันธ์จะทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อที่จะให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์เนาะ ไม่ยอมปล่อยนะคะ คนคนนี้ ถ้าคุณออกไปจากความสัมพันธ์ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมจะทำทุกวิถีทางจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นะคะไม่ยอมปล่อย ถ้าคุณจะออกไปจากความสัมพันธ์ถ้าคุณแบบ ไม่โอเคอ่ะ จะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็จะเอาด้วยกลนะคะคนคนนี้ไม่ยอมปล่อยหึงของของตัวเอง เออคิดว่าคุณเป็นของเขาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไม่ยอมปล่อยนะไม่ยอมปล่อยนะคะคนคนนี้แล้วเรามาดูกันนะคะว่า แล้วถ้าคุณอยู่ในความรักความสัมพันธ์ล่ะอันนี้ขวัญดูให้สองกรณีนะคะถ้าคุณอยู่ในความรักความสัมพันธ์รูปแบบความรักความสัมพันธ์ของ ความสัมพันธ์นี้เด่นๆเลยคือ third party คือความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีแค่สองคนในความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้ให้สถานะไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณเพราะเขามีเรื่องปกปิดคุณเขามีใครอีกคนหรืออาจจะมาทีหลังหรืออาจจะมาก่อน เราอันนี้คุณก็เช็คเอาเนาะมันเช็คได้ง่ายค่ะทุกวันนี้ เรามาดูกันนะคะถ้า คุณยังอยู่ในความรักความสัมพันธ์นี้คุณยังอยู่ในความรักความสัมพันธ์นี้ความรักความสัมพันธ์เป็นไปในรูปแบบใดนะคะ ฝั่งคุณและฝั่งเขาอันนี้จะเป็นบทสรุปถ้าไปต่อเนาะ ไพ่ของเก้าดาบเก้าดาบธาตุลมมิถุนตุลกุมฝั่งคุณและฝั่งเขานะคะเก้าดาบคือความเครียดคือคิดมากคือความกังวล ใจหนึ่งก็รักคุณกับเขาอาจจะเกิดความรู้สึกให้กันเนาะอาจจะรักกัน รักกันมากด้วยสองถ้วย แล้วก็หกเหรียญเนาะหกเหรียญ แต่ว่า มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ให้และได้รับไม่เท่ากันไหม ให้และได้รับไม่เท่ากันไหม อาจจะมีการ support ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินได้นะคะเนี่ยดูเอาเนาะ แล้วก็เจ็ด เหรียญนะคะคือการพินิจพิจารณา มันจะมีการทบทวนพินิจพิจารณาเกิดขึ้นนะคะ มันจะมีแต่ปัญหาที่ทำให้เครียดที่ทำให้กังวลเพราะใดๆแล้วคุณเองก็ต้องการความรักที่เท่าเทียมคุณเองก็ต้องการเป็นตัวจริงของเขาเป็นความรักที่ให้และได้รับเท่าๆกันเป็นคนที่สังคมยอมรับเป็นเป็นคนที่ถูกยกย่องเป็นคนที่ ได้รับเกียรติอะ ได้รับเกียรติคือได้รับสถานะได้รับความชัดเจนคือคนที่เขายกย่องคุณเป็นคนที่เขารักคนที่เขาต้องการมีชีวิตร่วมคือคนที่ใช้ชีวิตด้วยกันแบบถูกต้องอะค่ะ คือคนที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่ถูกต้องคุณต้องการเช่นนี้แต่มันเป็นการให้และได้รับไม่เท่ากันไงคะเราต้องการความรักที่เปิดเผยเราต้องการความรักที่ถูกต้องเห็นตาช่างไหมคะแต่สิ่งที่เขาให้มาคือความรักที่มันไม่เท่ากันความรักที่มันไม่เท่าเทียม มันไม่เท่ากันนะคะ นี่แหละ หกเหรียญคือความรักที่ไม่เท่าเทียม ความรักที่ไม่เท่ากันให้และได้รับไม่เท่ากันเนาะเด็กถือดาบ คุณค่อนข้างที่จะแบบบางทีก็โกรธเขา บางทีก็อยากจะไปข้างหน้าบางทีก็อยากจะตัดอย่างเงี้ยแต่มันจะตัดยากนะคะ มันจะตัดยากพอสมควรเนาะเรื่องเขายังวกวนก่อกวนจิตใจของคุณ บางครั้งก็โมโห บางครั้งก็รักมากอย่างเงี้ย ตัดยากอย่างเงี้ย อืม มันค่อนข้างที่จะแบบ พินิจพิจารณาดูนะคะว่า คุณมีค่ามากพอที่จะมาอยู่ในจุดจุดนี้ คุณสมควรที่จะได้รับโอกาสหรือเปิดโอกาสให้กับคนที่เขาเห็นคุณค่าคุณมากกว่าเนาะ เพราะใดๆแล้วคุณเองก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะเนาะ มีวุฒิภาวะในการตัดสินใจหรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีคุณค่าค่ะ เป็นถึงราชินีถือเหรียญน่ะ แต่เขากลับให้คุณอยู่ในมุมมืด เขากลับให้คุณอยู่ในที่ที่เขาต้องการ ที่ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้อะไรอย่างเงี้ย ให้อยู่ในพื้นที่นี้นะ สถานะนี้นะอะไรอย่างเงี้ย อืม มันก็เนาะ มันก็สมควรแล้วที่เด็กถือดาบจะโมโหเนาะ คือบางทีก็โมโห บางทีก็ตัดยากเหลือเกินความผูกพันนี้ สายใยนี้ พันธนาการนี้ แต่ใดๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา เพื่อที่จะสอนให้เรารู้จักปล่อยวางในสิ่งที่มันไม่โอเคกับจิตใจเรา มันไม่โอเคกับ คุณค่าที่คุณคู่ควรเนาะ ต่อให้คุณรู้สึกผูกพันมากขนาดไหน แต่เรื่องเรื่องนี้ บทบทนี้ที่เข้ามาไม่ใช่ความบังเอิญนะคะ พินิจพิจารณาดูดีๆนะคะ ไพ่ของเจ็ดเหรียญ เขาเพื่อเข้ามาเพื่อที่จะมายกระดับจิตใจคุณไหม เขาเข้ามาเพื่อที่จะทำให้คุณ เติบโตมากกว่านี้ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาล้วนเป็นบททดสอบเนาะ ถ้ามันไม่โอเค ถ้ามันไม่ใช่สถานะที่มันไม่ได้ดีต่อใจหรือมันไม่ใช่ เข้ามาเพื่อที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้ ตัดปล่อยละวางความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ตอบโจทย์ หรือ ความสัมพันธ์ที่ด้อยค่า ไม่ให้เกียรติคุณเนาะ คุณถ้าคุณรักตัวเองมากพอคุณจะรู้คุณจะเห็นว่า มันคือบททดสอบ มันคือบททดสอบเพื่อที่จะให้คุณ เรียนรู้จากบทบทนี้ไพ่ของ The Hermit เข้ามาคือผู้ที่ผู้รู้อะค่ะ ผู้รู้ผู้ตื่นรู้จากประสบการณ์ที่ตัวเองประสบพบเจอมาแล้วรู้วิธีจัดการ เพื่อที่จะทำให้บทนี้แหละทำให้คุณเก่ง ทำให้คุณแกร่ง ทำให้คุณกล้าที่จะเลือกผู้คนที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณต้องให้เกียรติคุณต้องมีความรักที่เท่าเทียมเท่านั้น เป็นคนที่ยกย่องคุณเท่านั้น เทิดทูนกันและกันเท่านั้น ให้เกียรติเคารพซึ่งกันและกันเท่านั้นนะคะ นี่แหละคือความรักที่คุณปรารถนา ขวัญเชื่อนะคะว่าคุณจะเอาชนะจาก สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นี้ได้ เพราะใดๆแล้วมองจากหน้าไพ่คือความสุขของคุณและเขา มันไม่เหมือนกัน ความสุข ในรูปแบบของคุณและเขา มันไม่สอดคล้องกันเนาะ ก็คือใดๆแล้วอยู่ที่คุณเป็นคนกำหนด อยู่ที่คุณเป็นคนเลือกนะคะ ว่าจะเอาตัวเองไปอยู่ในรูปแบบไหน จะเร็วจะช้า จะเกิดความลังเลหรือ ตั้งมั่นใน ความต้องการของตัวเองได้ช้านานรวดเร็ว อยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนด อยู่ที่ตัวคุณเป็นคนเลือกนะคะ จะช้าจะเร็วใดๆเด็กถือดาบก็ค่อนข้างที่จะ อยู่ที่คุณนะคะ การเริ่มต้นใหม่นี้อยู่ที่คุณเท่านั้น ถ้าคุณยังภาวะพะวงมันก็จะยืดเวลาของคนที่ศีลเสมอกัน ได้มาเจอกันนะคะ เขาคนนั้นอาจจะรอคุณนานแล้ว แต่คุณยังภาวะพะวงกับเรื่องของคนคนนี้อยู่ เด็กถือดาบปล่อยวางได้แล้วนะคะ ปล่อยวางอดีตที่มันไม่ได้ตอบโจทย์คุณเนาะ ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ฟังความต้องการของตัวเองไปข้างหน้านะคะ คนที่คู่ควร สถานการณ์ผู้คนที่คู่ควร พลังงานที่สอดคล้องกับคุณรอคุณอยู่นะคะ เพื่อที่จะให้คุณไปเติบโต เพื่อที่จะให้คุณไปเรียนรู้ความเป็นเขาความสุขจากพวกเขานะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันจนจบคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เข้าหาสถานการณ์ต่างๆด้วย ความสุข ที่ไม่ไปยึดติดด้วยตัณหาและอุปทานนะคะ อะไรที่เป็นความเจ็บปวดก็ มันสอนเราทั้งนั้นเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาล้วนสอนให้เราเติบโต และเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเอง และก็เรียนรู้ที่จะ ได้เจอสังคมใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ สิ่งที่ไม่คู่ควรจะถูกขจัดออกไปไม่ช้าก็เร็วนะคะ เป็นเวลาของมันเนาะ เป็นช่วงเวลาของมัน แต่อยู่ที่เราเท่านั้นว่าเราจะปล่อยวางมันได้เร็วขนาดไหนเนาะ จะช้าจะเร็วอยู่ที่คุณเท่านั้นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันจนจบคลิปเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ